สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาวาด ผู้คุมจากซีรีส์สุดฮิต Squid Game เราไปเริ่มวาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการวาดหน้ากากก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เราจะวาดผู้คุมหน้ากากสามเหลี่ยม ตรงนี้จะเป็น ส่วนของเสื้อคลุม เสื้อผู้คุมจะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นส่วนของรายละเอียดของเสื้อนะจำไว้จำไว้ ตอนนี้เสื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะวาดเข็มขัดต่อเลย ในส่วนของกางเกงจะเป็นกางเกงขายาวนะครับ รองเท้าแล้วก็วาดง่ายๆ ถึงเวลาตัดเส้นแล้วครับ ที่เราต้องตัดเส้นเนี่ย เวลาระบายสีมันจะได้สวยๆ ตัดเส้นใจเย็นๆนะครับ ถ้าเรารีบเดี๋ยวมันจะไม่ตรง ถึงขั้นตอนการระบายสีแล้วครับ Let's go สีที่จะระบายเพื่อนๆเลือกตามใจชอบเลยนะครับ เสื้อกับกางเกงเป็นชุดสีเดียวกัน เดี๋ยวผมจะระบายสีแดงเลยนะครับ หยิบสีแดงมาระบายทำไมกลายเป็นสีส้มไปได้ล่ะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เสร็จไปแล้วครับ ผู้คุมสุดโหดของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย